มาติดตามสถานการณ์ร้อนที่ชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งกำลังจุดประเด็นขัดแย้งไปทั่วประเทศ จุดเริ่มต้นของวิกฤตครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อทหารไทยนายหนึ่ง บาดเจ็บสาหัสจากเหตุเหยียบกับระเบิด นี่ไม่ใช่ครั้งแรก แต่เป็นครั้งที่ เจ็ด แล้ว ที่ทหารไทยต้องบาดเจ็บหนักทำให้สถานการณ์ตึงเครียดยิ่งขึ้น เรื่องราวกลับซับซ้อนขึ้น เมื่อข้อมูลจากภาครัฐและสื่อกลับสวนทางกันอย่างสิ้นเชิง ลองดูไทม์ไลน์กัน จะเห็นว่าสถานการณ์พลิกไปมาอย่างรวดเร็วภายในไม่กี่ชั่วโมง ท่าทีแรกที่รัฐบาลประกาศออกมาอย่างเป็นทางการคือการใช้ช่องทางการทูต ไม่ใช่การใช้กำลังทหาร แต่แล้วก็มีรายงานข่าวจากอีกสำนักที่ให้ข้อมูลต่างออกไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือ Top News รายงานว่า นายกรัฐมนตรีอนุมัติให้ใช้ปฏิบัติการทางทหาร พร้อมคำสั่งที่ว่า ฉีกทิ้งสันติภาพ นี่คือจุดที่ต่างกันอย่างชัดเจน ระหว่างแนวทางการทูตและการตัดสินใจใช้กำลังทางทหาร ข่าวที่สวนทางกันนี้ จุดประเด็นถกเถียงร้อนแรงในโซเชียลมีเดียทันที เสียงหนึ่งก็บอกว่าต้องตอบโต้แบบตาต่อตา ฟันต่อฟัน เพื่อปกป้องทหารและอธิปไตย แต่อีกฝั่งก็กังวลว่าถ้าใช้กำลังตอบโต้ อาจจะบานปลายเป็นสงครามใหญ่ได้ แน่นอนว่าข้อมูลที่ต่างกันสุดขั้วแบบนี้ สร้างแรงกดดันอย่างหนักต่อผู้นำประเทศ ตอนนี้จึงมีทางเลือกอยู่สองทาง คือเดินหน้าเจรจา หรือจะใช้กำลังตอบโต้กลับไปทำให้สถานการณ์ชายแดนตอนนี้กลับมาตึงเครียดที่สุดในรอบหลายปีเลยทีเดียว คำถามสำคัญก็คือ หลังทหารไทยเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่า รัฐบาลควรจะฉีกทิ้งสันติภาพหรือไม่ แล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไร